สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 ธันวาคมนะคะ ก็ก้าวเข้ามาครึ่งเดือนของเดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ จะพบว่าดัชนีก็ยังคงวิ่งอยู่ใน ทางลงไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงสุดท้ายของเมื่อวานนี้นะคะ จะมีการพยายามทรงตัวแล้วก็วกกลับขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่าดูทิศทางแล้วเนี่ยจากสัญญาณนะคะ ดูไม่แข็งแรงมั่นคงเท่าไหร่นักนะคะ เราก็มองเป็นแค่รอบ rebound ธรรมดานะคะ แนวต้านเนี่ยจะเห็นว่าถ้าตามเส้นค่าเฉลี่ยก็ถือว่ายังมีอีกหลายด่านเกินไปนะคะ เกินกว่าที่จะมั่นใจได้ในขณะที่แนวต้านที่ใกล้ที่สุดนะคะ จะอยู่เป็นช่วงที่เปิด gap ไว้เมื่อวานนี้กับช่วงของเส้น EMA 25 ของกราฟ 60 นาทีนะคะ ก็เป็นบริเวณประมาณ 1278 ถึง 1288 จุดนะคะ ถ้าเห็นท่าไม่ดีตรงนั้นขึ้นไปแนะนำให้ขายก่อน ลงมาก็เหมือนเดิมนะ ยังไม่ต้องรีบรับนะคะ แต่ว่า เนื่องจากมีฐานของเมื่อวานอยู่นะคะ บริเวณ 1255 เราก็ใช้ฐานของเมื่อวานเป็นแนวรับแรกได้นะคะ ก็ยังมีโอกาสผิดทางอยู่นะคะ แนะนำว่าถ้าหากว่าเกิดลงมาแล้วรับไปแล้วผิดทางก็ถอยทันทีนะคะ แล้วก็ต้องลงมารอรับ หรือว่าลงมาตั้งหลักใหม่ที่ 1240 จุดค่ะ Stock View ตัวแรกนะคะ เป็นตัว ASEFA นะคะ ตัวนี้หลังจากขึ้นไปทำ high ที่แถวๆ 6 บาทก็ ลงมาลึกพอสมควรนะคะ แต่ว่าถ้าเราลากเส้น trend line เป็นกรอบ uptrend แล้วจะเห็นว่ายังพอยืนอยู่ได้นะคะ ยังดูแล้วก็ยังสู้อยู่นะคะ ราคาวกตัวกลับขึ้นมาหลังชนเส้น trend line ด้วยแรงซื้อหนาแน่นนะคะ แท่งเทียนฟื้นตัวเป็น bullish engulfing นะคะ เครื่องมือหลายตัวก็เริ่มมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ แนวรับก็แถวแถว5บาท15 สตางค์นะคะ แนวต้านเบื้องต้นก็เอาไปที่สัก5บาท60ถึง5บาท75ก่อนนะคะ แล้วก็ cut loss ที่4บาท96ก็คือถ้าหลุด trend line ที่เป็นเส้นแนวรับลงมาก็ cut ก่อนดีกว่านะคะ ถัดมาเป็นตัว TTCL นะคะ ตัวนี้ก็ราคานะคะที่วกกลับขึ้นมาปิดเหนือเส้น EMA 5 นะคะ จริงๆ 5 แล้วก็ 10 วัน แล้วก็เครื่องมือทั้งตัว RSI กับ Modified Stochastic เนี่ย ให้สัญญาณซื้อภายในเขต Oversold นะคะ ทิศทางก็ปรับดีขึ้นเรื่อยๆ MACD ก็ดีขึ้นนะคะ ลองรับดูหน่อยก็ได้นะคะ ที่แนวรับ 16.3 นะคะ ต้านแรกก็แถวๆ 17.8 ถึง 18 นะคะ ก็คือบริเวณประมาณเส้นใกล้ๆเส้น EMA 25 วันนะคะ พิจารณาดูทีว่าจะทำกำไรออกมา cut loss นะคะที่ 15.8 ค่ะ ตัวสุดท้ายเป็นเกียรติธนานะคะ ตัวนี้จะเห็นว่า ราคานะคะส่งตัวมา 3-4 วันแล้วนะคะ เหมือนลักษณะกำลังสร้างฐาน แล้วก็เครื่องมือทั้ง RSI กับ Modified Stochastic เนี่ย oversold ทั้งคู่ แต่ก็กลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วทั้งคู่นะคะ มีลุ้น rebound นะคะ ตราบใดที่ยังรักษาฐานได้ก็น่าจะจัดไปหน่อยนะคะ รับที่ 63 สตางค์นะคะ ต้านประมาณ 70 กับ 74 สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ 60 สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ